สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาแอบดูสองพ่อลูกนะคะ พ่อไม่ยอมทำงาน เดี๋ยวมาดูว่าเขาทำอะไรกันนะ พ่อกำลังนั่งทำงานอยู่ แล้วก็เพชรเอกก็กำลังทำอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ทำอะไรกันอยู่ครับ สวัสดีครับหน่อยลูก
สวัสดีครับก็เล่นรูบิกกับพ่ออยู่ครับ
เล่นรูบิก
ลายดอกไม้ตรงนี้
พ่อทำอะไรคะเนี่ย
ลายดอกไม้
ขาวล้อมเหลืองนะครับ
ไม่ใช่เขาเรียกว่าลายดอกไม้
ขาวล้อมเหลืองเหลืองล้อมขาว
โอ
นี่เลย้
หันหน้ามาให้กล้องหน่อยสิคะ กล้องมาแล้ว
นี่นะครับลายดอกไม้
ช้าๆเลยมองไม่เห็นค่ะ โอเค
เราจะไปเกะกันนะใช่ไหม
อ่ะ แก้เลย
เสร็จแล้ว
อ่ะ เสร็จแล้ว โอเค คลิปนี้ไม่ถึง1 นาที น้องเพชรแก้เสร็จแล้วนะคะ พ่อทำเละให้หน่อยอีกสักหน่อยได้ไหมคะ แต่ว่าเวลาไม่ให้เกิน3 นาทีได้ไหม
ได้เลย
ทั้งหมด อ่ะ ให้เละเล็กกว่านี้นิดนึง
แค่ไม่นานก็ไม่นานแล้ว
แล้วก็ แล้วเพชรแก้นะ เพราะว่าคลิปสัก3 นาทีก็จะโอเคเนาะ
อย่าเอาอย่างช้านะ วันนี้นะ เนี่ย
พ่อหมุนเหมือนลวดทองแดงเลย มันไม่ใช่ลวดทองแดงที่พ่อทำงานนะพ่อ พ่อของเพชรเอกเป็นช่างพันมอเตอร์นะคะ โอเค น้องเพชรแก้ ไหนขอดูก่อนแก้ด้วยค่ะ นี่ โอเค หมุนให้ดู อ่ะ แก้
นี่ครับ
โอ้โห พ่อง่ายมากเลย เดี๋ยวเจอแม่นะ ลงไปแล้วคลิปหนึ่งนะ แม่ทำเละแล้วน้องเพชรแก้เนาะ แต่ว่าคอมเมนต์ไม่ได้นะคะ ก็เลยแม่ก็เลยมาแอบถ่ายคลิปหนึ่งเนาะ เดี๋ยวจะมาแอบถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะคะ ใครอยากรู้สูตรก็ให้คอมเมนต์ไว้นะ เนาะ พ่อมีสูตรหมดเลยนะคะ เพราะว่ารูบิกพ่อเป็นคนสอนน้องเพชรเล่นนะคะ จากคนที่ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะ พ่อก็ไม่เคยเล่นนะ อายุ40 กว่าแล้ว เพิ่งจะมาจับรูบิกครั้งแรกในชีวิตก็เพื่อลูกเนาะ
ได้ประมาณนี้นะครับ เราจะไม่บิดไปทางนี้หรือว่าทางนี้เลยนะครับ
โอเค นะคะ
ถ้าได้ประมาณนี้
ก็ถ้าใครอยากรู้ก็ฝากแชร์คลิปนะคะ แล้วก็ให้คอมเมนต์ว่าอยากรู้สูตรนะ เดี๋ยวจะให้พ่อมาค่อยๆอธิบายให้ได้รับชมนะคะ หรืออาจจะมี เป็นคลิปกระดาษเขียนให้ดูเลยก็ได้เนาะ ก็คอยรับชมไปเรื่อยๆนะคะ โอเค
ไม่หล่อแล้ว
คลิปนี้ก็ประมาณ2 นาทีกว่าแล้วค่ะ น้องเพชรแก้ค่ะ มือนิ่งๆค่ะ เพราะว่ากล้องตามไม่ทันนะคะ เดี๋ยวทำเสร็จแล้ววางเลยนะคะ แล้วก็สวัสดีกล้องด้วยนะลูก
นี่ก็เสีย
เสร็จแล้ว โอ้โห สุดยอด เดี๋ยวนะ สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ
โอ้ดีมากเลย
หมุนให้ดูหน่อยค่ะ หมุนเฉยๆค่ะ หมุนไปหมุนมา โอเค ให้ได้เวลาเนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน ฝากแชร์คลิปด้วยนะคะ ใครยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ
โอ้โหดี
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ